โอ้น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำเปล่ามันคือชาไทย
ทุกคน ชาไทยชาไทย
ชาไทยกินแบบไม่ต้องจ่ายเงินนะคะทุกคน
โอ้โห ชาไทยทับเบิก เพราะเราจะตั้งใจมาเกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดแล้วกลายมาอยู่ทับเบิกได้ไงวะเนี่ย
GPS นำมาผิดทาง
ผิดไกลมากเลยอะผิดมากี่โลเนี่ย
มารู้ตัวอีกทีก็อยู่บนยอดทับเบิกแล้ว
ตามมาแบบไม่ดู
หลอก
ไอ้ดูเลย
ทางอ่ะอันนี้หลอก
<laughs> สักหน่อยสิ
มาถวายตัวจ้า กินแล้วก็มาถวายตัวกันเชิญ
จัดไปเลยจ้าฮ่องเต้
ของเขา สวัสดีทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กันที่
เกาะช้าง
เกาะเกร็ดเอ้ย
เอ้ย เกาะอะไร
ใช่
เกาะเกร็ด
เกาะเกร็ด
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เกาะเสม็ด
เอ้ย
เฮ้ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ทับเบิ
ทับเบิก
กยังไงก่อนยังไงก่อนไหนบอกว่าไปจากบางขุนเทียนแล้วเราจะไปเกาะเกร็ด
นี่แล้ว ไปเกาะเกร็ดเราจะ
แล้วทำไมเรามาโผล่ที่ทับเบิก
พอเราไปเห็นรูปรูปหนึ่งมา
รู้ที่ไหน
รูปทะเลหมอกในโทรศัพท์แล้วเราก็เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนแผนถามว่ามีใครมีเสื้อแขนยาวมั่ง
ใช่ ไม่มี
เบน
มีใครเตรียมชุดกันหนาวมาบ้าง
ไม่มี ไม่มีเขาจะไปตากแดดกัน
ไม่มี
มาด้นสดเลยทุกคนคือตอนนี้สภาพเราแบบว่าเอามาลุ้นกันคืนนี้ว่าเราจะรอดหรือจะร่วง
ใช่ ดูจากบรรยากาศนะดูเลย
มองไม่เห็นแน่เลย
บอมบอบบี้นี่กูซีนี่
แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ก็
ทับเบิก
ภูทับเบิกเดี๋ยวเราก็จะขึ้นกันแล้วนะคะทุกคนเขากำลังลงกัน
เนี่ยเลี้ยวขึ้นมาแล้ว
เขากำลังลงกันแต่ว่าเราขึ้นโอเค เดี๋ยวเราไป
ไปดูกัน
เที่ยวต่อกันที่ทับเบิกจ้ะ
ไม่ต้องแขนนอก
คนดูเราจะได้เจอหมอกแล้วเนี้ยแต่ว่าแน่ๆเราเจอฝนละ ดูดิข้างหน้าเนี่ย โอ้ เป็นไง
มืดจังเลยอ่ะ พ่อดูข้างบนดิแทบไม่เห็นยอด
โอ้ใช่ เราต้องขึ้นไปบนยอดนั้นใช่ไหม
ใช่
วันนี้เราอาจจะฝน80ป่ะเนี่ย
ฝน80เสื้อไม่มี
ช่วยมีตะลืนแล้วทีนี้ เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยวมา
ไป
ฝนแบบ
ลุ้นกันจ้า
เสื้อสูง
เอาแล้วทุกคนฝนตกแล้วจ้า ฝนตกแล้วค่ะ จะได้เห็นหมอกไหมมาลุ้นกัน
แล้วต้องเจอสิหมอกอ่ะ
เนี่ยซ้ายซ้าย
โอ้
โอ
บน
โห้ พึบพับพึบพับ
ทุกคนงานเข้าแล้ว
งั้นถ้ามีใครมาถ่ายไม่ได้ถ่ายแล้ว
ไม่มีใคร แม่ถ่ายแล้ว
ใครว่า
แล้วก็
เฮ้ยเขายังอยู่เล้ย
โอ ยแล้วเราก็เปิดไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้
เด็ก อดถ่ายรูปเลยเด็กอดถ่ายรูป
มาอยู่มาอยู่มาอยู่ เย้เย้จริงจริงเย้เย้
เย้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 
เขาเปลี่ยนเสื้ออยู่เพราะว่าเราใส่เสื้อแล้วใส่ไป
ให้หน่อย
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่รู้
ไปดูยางยาง
ไปดูยางเฉยเปล่า
ปล่อยลมปล่อยลม ว่าง
โอ้ ว่างว่าง ไม่เคยขี่ขึ้นขับขึ้นแล้วเจอฝนแบบนี้เลยอ่ะ ทุกคนขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะคะ ตรงนู้นน่ะรถอ่ะ
ปลอดภัยหาย ปลอดใจหายขึ้นมาเฮ้ย
ถ่ายผ่านฝนเลยอ่ะ
เปียกเปียกเปียก พลังถ่ายอยู่อ่ะ
ไม่แบบนี้มันจะตกแล้ว
มามามา เขาไม่ถ่าย
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
อ่ะทางนี้ทางนี้ทางนี้
ทางนู้น
ไหนอ่ะ
นี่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 
เดี๋ยวไปทะลุไปนะ
ไม่ได้
ไม่ถ่ายเขาถ่ายไหม
ดูหน้าเธอสิ
เปียกหมดเลยแต่เขาไม่ถ่าย
โอ้โหสาดเปียก
พุ่งไป
มาเดี๋ยวไปจับให้ไปจับโซ่ให้
นี่พ่อบีบแตรให้
โอ้ยเปียกหมดแล้ว
โอ้น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำเปล่ามันคือชาไทย
ทุกคน ชาไทยชาไทย
ชาไทยกินแบบไม่ต้องจ่ายเงินนะคะทุกคน
โอ้โห ชาไทยทับเบิก
เลี้ยวซ้าย
เนี่ย
โอ้ชาไทย
ว้ายว้ายว้าย
โอ
ชาไทยไปส่งถึงบ้าน
้
โอ้โหชาไทยชาไทย
โหพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ
มีไข่มุกด้วย
ชาไทยพร้อมเสิร์ฟ
มีไข่มุกแต่ก้อนใหญ่ๆ
เออใช่ไข่มุกก็มีนั่นน่ะ
เออใช่ไข่
ไข่มุกไหลไปด้วยอ่ะ
เอ้าโดนฝนเฉยเล่นโดนฝนเฉย
มุกมาจากด็อก
โอ้ วิบากวิบาก
ก็ขับรถลง
อีก400 เมตร เลี้ยวขวา
ไอ้ช่างไม่ถึงบ้าน้นะครับเอา
โอ
เรากลายเป็นผู้ประสบภัยปะเนี่ย
น้ำปลาไหลแหลก
เอ้ยไหลลาดเอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เข้าหลังบ้านเราพอดีเลยแล้วก็เป็นน้ำตก
จริงด้วย โอ้ยไม่จบยังไม่จบ
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ย
เลี้ยวขวา
ก็เป็นแนวตั้งอย่างนี้
เราเปิดให้สุด
ไปทุกคนแล้วเราก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ
ไล่วิสรุตนะครับ
ไปสรุปทับเบอร์
อันนี้เหรอ
ลงไปข้างล่างเขาบอกให้ลงไปข้างล่าง
ไม่ใช่เหรอ พี่เดนถามไล่
ตอนนี้
ไม่ใช่อันนี้ลงไปข้างล่างบ้าง
วิสรุต พี่เดนถามหน่อยไล่วิสรุตอันนี้ใช่ไหม
ไล่ไม่ใช่ อันนี้ใช่ไหมคะ
พูดดังๆ
ไล่เลยนะ
วิสรุต
วิสรุตวิสรุต
ไล่วิชารุตอันนี้ใช่ไหมคะ
ไล่วิสรุตอันนี้ใช่ไหมครับ
ไล่วิทยุเข้าข้างหน้าไปก็ได้ ตรงรถสีดำ
ครับ
ลงขวามือ
ที่ลงไปนู้นไปซ้ายนู้น
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แม่บอกขวาเขาบอกซ้าย
คืออันนี้
โอ้อุ้ยได้เหรอ
ได้แต่ว่ามองไม่เห็น
ดูทาง มองไม่เห็นอะไรเลยจ้ะ
มองไม่เห็นถนน
BM
โอเค
พ่อ BM
BM หมดเลย ซ้ายมือก็ใช่
เอา BM หมดเลย
บีอมว่า BM 3คันเลยเขานัดกันมา
ไปฝั่งนั้น
ค่อนข้างชันนะทุกคน
นี่ไง V1 V2 V3
ไหนคะ
เนี่ย ข้างซ้าย V1 ข้างขวา V2
เรา V3
เราไม่ได้เป็นวิวนู้นนะเราวิวนี้อะ
นี่วิวนี้ อ๋อไปลงฝั่งนู้นก็ได้
อ๋อ มาพร้อมฝน อะไรที่เราจะเอา
นี่นะครับถึงแล้วนะครับ
ที่พักของเรา
เรามาถึงที่พักกันนะครับไร่วิสรุตนะ นี่เราจองเมื่อวานเลย นี่นะครับสองที่นอนนี่ดูหมอกเราโอ้โห โอ้โหเป็นไงว้าว
เย็นเจี๊ยบ
นี่นะครับ
หมอกตรงไหนมีแต่ฝน
มีแต่ฝน สองที่นอนพร้อมอาหารเช้า 2,500 บาทวันหยุดนักขัตฤกษ์ ไปดูห้องน้ำเรา ว้าวได้อยู่ แอร์ไม่มีมันหนาวอยู่แล้ว
ทีวีปกติไม่ค่อยมีนะ
ไม่มีทีวีด้วยเหรออ๋อทีวีก็มี ดูแล้วห้องน้ำดูแล้ว แอร์
ใช้มินิหมดเลย
แอร์ไม่ต้องมี เอาเสื้อหนาวกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราพักผ่อนกันนะแล้วเดี๋ยวเราขนของที่รถยังขนไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไม่ใช่
ทับเบรก
ไม่ใช่
ทับหมู
ทับเบิกไหนดูวิวดิโอ้โหเป็นไง
นี่
โอ้
เขามีอันนี้ให้เล่นด้วยนะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับหมูแน่นอน นี่ครับหมูครับหมีครับดูหน่อย ถ้าเชือกมันขาดมีข้างล่างด้วย
อ๋อมีข้างล่างมีเหล็กเหรอ
อืม
อ๋อข้างล่างก็เหวนะเหว เหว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  อ่ะนี่ฝนก็ตกอยู่นะทุกคน
ต้นไม้เขาสวยมาก
เดี๋ยวรอหมูกระทะเราสั่งไป5 โมงเย็น
ไม่รู้แคบหมูแน่นอน
หมูกระทะเรามาแล้วนะครับทุกคน นี่ไงนี่ ของเขาชุดละ500เนาะ
ใช่
พร้อมของเรานี่มาอีกชุดใหญ่เหมือนกันนะ ไม่เบาไม่เบา
เรากินแบบจริงจัง
แต่ว่าหนาวมาก
หนาวหนาว
เสื้อหนาวเราก็ไม่มีกันสักคนเลย <laughs> เพราะเราจะตั้งใจมาเกาะเกร็ด
เกาะเกร็ดแล้วกลายมาอยู่ทับเบิกได้ไงวะเนี่ย
GPS นำมาผิดทาง
ผิดไกลมากเลยอะผิดมากี่โลเนี่ย
มารู้ตัวอีกทีก็อยู่บนยอดทับเบิกแล้ว
ตามมาแบบไม่ดูทาง
ไม่ดูเลย
อันนี้หลอก หลอกชัด แต่ทำให้อันนี้มันกระโดดเด้งนี้
เอามาทำไมไม่เอา
หันไปเลยหันตรงนี้เห็นหมูแดงนะ มีมันหล่นหันตรงนี้ไปเลย
ช่างน่ากินจังเลย
แม่ขออันนึงนะ ทำมาจากไม้ไผ่
นี่ทุกคนเช้าแล้วนะ ประมาณตอนนี้6:30นะ ดูความสวย เป็นไงบ้าง นี่ จะรอข้าวต้มนะครับ นี่ข้าวต้มกำลังจะมาเสิร์ฟนะ เนี่ยน้องมาละ เราเคลียร์โต๊ะให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ได้เลยนะครับ ต้มมาแล้วครับ เอาแล้วใคร หิวมาได้ก่อนเลยนะครับ
ไก่ฉันเย็น
จ้าแดดออกแล้วนะทุกคนไหนพี่โตชิมไหมอร่อยไหม
ข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มหมู
ชิมยัง ข้าวต้มหมูนะ
เธอลองชิมแล้ว
นี่เป็นหม้อเลยเป็นไงอร่อย นี่นะ นี่เขามีไข่มีเงาะให้ด้วยนะเห็นไหม มีขนม ไข่ กระเทียมเจียวโอเคเดี๋ยวเรากินก่อนนะทุกคน ไปดูมันเผากัน นี่เราเจอแล้วก็เราจอดเลยนะทุกคนอันนี้ขากลับจากภูทับเบิก ไปอันนี้นี่เขาดูเอาที่เขาย่างแล้วดิ
อันนี้คือย่างแล้วค่ะ
ย่างแล้ว กองละ35 บาท
อันนี้จะเป็น ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นสีเหลือง
เหลืองจะเป็นเหลืองเกาหลีจะเป็นสีม่วง
เอาสีเหลืองหรือสีม่วง เป็นอย่างนี้นะ ขายยังไงกองละคือ
กองละ 35กองนึงจะมี3หัว
อ๋อกองละ3 หัว
จ้ะ
กองหนึ่งเอาอะไร
เอาปนกันเหรอคะ
ปนกัน รวมกัน ไปกันครับกลับต่อไม่มีรถนะตอนนี้ประมาณ 7:30 ไปจ้า นี่ที่เป็นนั่งกินมันในรถนะ แล้วก็มาเดินตลาดกัน ไปดูซิมีอะไรน่าขายน่าซื้อมั่ง ที่เป็นบอกอยากกินแครอท
แครอทเล็กอะนะ
เน่าให้เราเจียวเห็น
ขอเดินดูก่อนนะ
วางอยู่ อากาศดีมากอ่ะ ไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่ารถมันโชว์อยู่20 องศานะ7 อย่าง7 มัดนะ7 มัด100 บาท
โอเคไหม
ดูได้อยากเอาอะไร
แล้วต้นหอมเอาไปทำอะไร มันจะเผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวนี้ไปฝากย่าตาไม่ทำอีก
ไม่ทำ โนฝักชี
เมลอน
โทกินไหม ไม่ลองพี่เอ็นลองกิน
นี่หวาน เมลอนเมลอนเลย ไง
หวาน
โอ้หวานเลยเหรอหวานเจี๊ยบ
ขนงไม่อยากเห็นก็อยากซื้อไปให้แม่แต่แม่ไม่อินกับอะไร
มาแวะอีกจุดหนึ่ง เฮ้ยตกใจ นู่นแล้วคันดูเขาเหยียบหินนะ นู่นไปละ นี่พุทรานะครับพุทรา ไม่กินค่ะไม่จ้ะ
ค่ะเอานี้
อันนี้เราก็มาแวะคาเฟ่ที่ผาหัวสิงนะครับ ยอดภูคาเฟ่นะ เด็กจำได้เคยมาแล้ว ดูกันสั่งอะไรกินก่อนเนาะ ก่อนกลับ นี่ค่ะ อ้าวไฟดับ นี่เรามาเจอเด็กดอยนะ
เอ้ยเราต้องให้ตังค์เด็กดอยก่อนถ่ายรูปอะต้องให้ตังค์เด็กดอยด้วยนะ
ถ่ายรูปกับเด็กดอยนะคะ
เอาไปจ่าย20 บาท
อ๋อ
หมด
ไม่พอ เดี๋ยวก็คืนนะ
เบนทำไมเป็นผู้จาแบบนี้
อ้าวนี่ไม่ใช่เด็กดอยนี่วันนี้ไม่มีด้วง
นี่ตัวเด็ก
ไม่มีด้วงนะวันนี้ไอ้เจอโทรศัพท์อะ เอามาจองที่นั่งเรา เดี๋ยวเขามาเสิร์ฟนะ นี่นะอะไรนะเขาทายนะ
นางอะไรถวายตัว
ชาดกนางนวลไม่ใช่ กินแล้ว
มาถวายตัว
อุ้ยอุ้ยร้อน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 
อย่าโดนนะโดน
สักหน่อยสิ
มาถวายตัวจ้า กินแล้วก็มาถวายตัวกันเชิญ
จัดไปเลยจ้าฮ่องเต้
ของเขา
โอ้อร่อยนะร้อนหน่อยๆ เดี๋ยวกินชาก่อนนะเด็กก็
กินขนมก่อน
นั่งนู่นกินขนม นี่เราก็แวะคาเฟ่เรียบร้อยแล้วนะ
ได้มัทฉะมาหนึ่งแก้ว
นี่คนละแก้วแล้วก็ชา
เอ้ยไปคนละแก้ว
อะไรนะ ชาถวายตัว
ชาถวายตัวตอนนี้เราก็กำลังจะกลับกันแล้วตอนนี้เวลา
Let's go
8:38 นาที
8:38นะ
จะถึงบ้านประมาณกี่โมง
ติดบวกไป8เท่าไหร่ 4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
ประมาณนั้น
เอาเป็นไงบ้างเด็กทริปนี้ทริปขับรถเลยมาเป็นไงบ้าง
บวกลบ <laughs> ชอบไหม
ขับรถเลยมาเป็นไงบ้างไม่มีใครมีเสื้อกันหนาวแต่ดีนะมันไม่ค่อยหนาวเนาะ อากาศเย็นเย็นเย็นสบาย
เป็นอะตอนนั้นอะเป็นคนร้อน
ไปกลับบ้านกัน
โอเคเราเดินทางกลับบ้านกันทุกคน
Let's go บ๊ายบาย
บาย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 
ไปแล้วจ้ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
และระหว่างทาง KFC ปั๊มปตท.ชัยบาดาลนะ น่าจะเป็นลพบุรีเลยนะ ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงนะ กินกันก่อน นี่จ้า ไป